ตะวันตก เกมที่ 5 นะครับ ดัลลัส แมฟเวอริกพบกับลอสแองเจลิส คลิปเปอร์คุณอภกรโยมาผมยศคุณปานครรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ก็ใช้ชุดตัวเล็กไม่มีเซนเตอร์เอาละครับวัดกันแหละระหว่างบาสสไตล์ยุคใหม่ไม่มีเซนเตอร์กับบาสยุคเก่า ที่มีเซนเตอร์ครับแล้วมี2โย่งเลยนะเพราะพอซิงกิสเองก็โย่งครับ
อย่าลืมนะฮะคู่นี้ซีรีส์เสมอ 2-2 นะฮะเกมนี้เป็นเกมขึ้นแท่นนะครับเป็นเกมสำคัญ ซึ่งอีก 2 คู่สายตะวันตกเนี่ยทางเดนเวอร์นำพอร์ตแลนด์ไป 3-2 นะฮะแล้วหนีมือนะฮะต้องหนีมือ
มีลูกผวาครับ
คือกลัวโดนบล็อกไปปล่อยบอลเร็วนะฮะเลยพลาด เจาะตรงกลางคิกนอกมาครับ ทีมฮาร์ดเวย์ แม่นมาก
ค
ออ่ก
อยๆเก็บ
คราวนี้พลาด เปิดเกมเร็วครับต้องพยายามโต้เร็วอย่างเดียวนะครับ ขึ้นดูสิครับโอ้โหไม่มีทางเข้าเลยนะครับ ติดโบบันหมดเลยอ่ะ
นี่เพิ่งจะยิงลงลูกเดียวเองอะ
ใช่ คิกนอกออกมา ยิง3พอจอดนะมาแล้วครับ ไม่มีคะแนนจากวงในเลยครับ เอายอดในอีกครับโอ้คราวนี้บทูมมาช่วยปัดครับเกมเร็วแล้ว ทิ้งมา แจ็คสันดีเวิร์สโอ้โหแซงนำเฉยครับ
นี่เป็นแต้มแรกที่มาจาก2คะแนนนะครับ
ก็เดี๋ยวที่ผมบอกไงคือถ้าตลาดยิงพลาดแล้วโดนโต้เร็วเนี่ยอันตรายนะครับ คือมันต้องปิดสกอร์ให้ได้ด้วยอ่ะ พอเซงกิสกับโบบันจะลงช้าแน่ ลูก้าก็ไม่ใช่เร็วนะฮะแต่เป็นบาสจังหวะนี่นะครับบาสจังหวะจริงๆยืนเกะกะให้บอลสั้นเล่นครับ คิกนอกมา ริชาร์ดสันไม่ดีครับ พอจอร์ด ซูแบกบังให้นะครับบังให้เล่น สะบัดข้ามฟากมาทูม หมุนยิงไหมครับเอาละหมุนแล้ว หมุนฮุกนี่
มีซูแบกจ้วงเหมือนกันครับเมื่อวานซื้อเราเห็นโลเปสจ้วงมาแล้ว
<laughs> เหมือนฝั่งตรงข้ามไม่มีคนเล่น
เอ้ารู้สึกแกโดนไปฟาดนิ้วนะ โอ้ขวายได้พักแป๊บเดียวครับ
มาใหม่ คาวายคิกออกมาให้พยายามเน้นที่มอริสนี่แหละ เจอครีบ้าครับ เข้าไม่ได้หันยิง rebound ขึ้นกดเลยโอ้โหดังใส่โบบันครับ
โอ้โห
มายักษ์สู้กันครับตอนนี้ กลายเป็นจุดบอดแล้วนะครับ คือว่างจริงแต่ยิงไม่ลงครับ มาแล้วลูก้ายอด ไม่ดีอีกมาต่างคนต่างพลาดนะครับ
3แต้มมอริสนี่ประมาณ39นะครับอ้าวขวายบ้าง
ลงจัดยิง3เลยโอ้เซอร์ดิบก้าแต่งตัวชุดมาด้านข้างสนามดูเลยฮะ มากางแขนเชียร์เลยดูลูก้ายังเฉยๆอยู่นะครับ หาจังหวะยอด สั้นไปยังแย่งกันอยู่ครับโอ้บาสดึงโอ้โหแต่ว่าขวายมือปลาหมึกดึงแรงกว่าครับ
เอ้ยเนี่ยวัดกันโอ้โห
ไปแล้วลุยเจอเบอร์บันบล็อกครับเอาออกมานอกครับ ยิง3โอ้โห แม่กลายเป็นการนายโดนนอกครับ
บวนนะครับมาโจมตีเร็ว
มาแล้วครับคลิกนอกมาหายไปนานโอ้โห
ยูนิคอร์นนี่นะ
วันนี้ไม่ค่อยถูกบอลเลยนะฮะ
มีเขาขวิดเหมือนกันแล้วครับยูนิคอร์น ใช้เกมป้องกันเข้าทำลายใส่กันแล้วครับ
คาวายเพิ่งมี15แต้มนะครับ ลูก้า มาอีกแล้วครับนี่หาทางจนได้ครับ
4
โอ้อยู่ใน ยุคที่เห็นมาหมดเลยนะครับ
เป็นยุครอยต่อเดิร์กกับดอนชิชนะครับ
จับสูงเลยฮะ ไม่ให้เลจี้ยิงเลยครับเพราะว่าวันนี้แม่นจัดก็ยังหาจังหวะ step back ยิง3คราวนี้พลาด เนี่ยแล้วบอลเนี่ยจะไม่มีตัวอื่นเลี้ยงกันนะฮะได้บอลเมื่อไหร่ rebound ก็ทิ้งบอลให้ลูก้าถือบอลอยู่คนเดียวครับ แล้วก็ลูก้าหยอดดูเลยครับ <laughs> โอ้ easy มากครับ
แม่เมื่อกี้ไปเปิดพื้นที่ตรง mid-range มากเกินไปด้วยนะครับ
สถานการณ์ดัลลัสดูดีขึ้นนะครับ หาจังหวะโอ้โหเจอบางเดยูนิคอร์นต้องทิ้งบอล turnover เลยครับมาอีกแล้วครับ alley-oop ขึ้น layup ลูก้า
เข้าวายเล่นแย่มาประมาณ5นาทีเลยนะเนี่ย
เปิดโอกาสให้ทางคลิปเปอร์ครับ
นี่พอดีว่าแมฟก็ตีไม่ตายนะคือตีคลิปเปอร์ไม่ตาย
ถ้ามันทุบเป็น10คะแนนนี้มันไล่ยากแล้วครับยิงลงอีกเอา อย่าลืมว่าฝั่งนี้มี big two นะฮะ big
ไปแล้วตายอะครับ
ไปแล้วไม่มีโอกาสต้องยิงดื้อๆเลยฮะ ได้อีกเครื่องนึงแจ็คสันวันนี้ใช้ได้ครับ
ขณะ
ลูก้าบอร์ดครับ3 play ติด
ไม่รู้เหนื่อยป่ะนะ
มาแล้วมาแล้วขวายมีช่อง 1-2 ขึ้น layup
ฟาวลงครับ
ฟาวลง โอ้โหเห้ลือเชื่อครับ
โอ ย มีแฟนดัลลัสอยู่ที่นี่ก็ไม่มีผลแล้วครับ เอา ไม่ทันนะครับลงไปก็ไม่ได้
เอาละสะใจขึ้นนำซีรีส์
โอ้โห
3-2 ก่อนนะครับ
เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยอยู่ถ้าแจ๊สจริงๆแล้วเกมหน้าต้องไปลุ้น LA ต่อเพราะว่า <laughs> ให้ซัดกัน7เกมไปเลยฮะ ซัดกันให้หนักๆไปเลย
ที่มันประหลาดคือว่า home game ไม่ชนะเลยครับชนะเกมเยือนอย่างเดียวครับ
เนี่ยหนแรกหนที่2หนแรกตั้งแต่95ตอนนั้นสเปอร์เจอฮิวสตันซึ่งก็เป็น2ทีมจากรัฐเท็กซัสนะครับ
ไม่พลาดทุกความมันของกีฬาระดับโลก บน True 5G เครือข่ายอัจฉริยะที่ดีที่สุด เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์กีฬาที่จะส่งตรงถึงคุณ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะ ครบกว่า แรงกว่ากับ True 5G